ปลึดไปปลึดมา ยากจ้าอะไรจับมบเลย <laughs> ตอนยังน้อยอีหลีเด้อพี่น้อง จับยากจับซ่าจับมบเลยอันนั้นนะ จบ บ่ได้กินจ้อย แนมเบิ่งหน้ากันเอา มันมีสามสี่เอื้อยน้องเด้อพี่น้อง กินนำ สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาวคือเก่าเด้อ ก็มื้อนี้เฮ็ดแนวกินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีตอนเช้า นี่ เฮามีหยังกินวะติมื้อนี้ ปลาคือเก่าอีกแล้ว <laughs> เฒ่าอีกแล้ว กินแต่ปลา กินแต่ปลาเนี่ยพี่น้อง มันแฮงแซ่บ นี่ ปลาตะเพียนเฮายังตัวหนึ่งอยู่ในตู้หั่นละ เฮาสิมานึ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ แนวกินเทวดา แนวกินเทวดาหยังติ ก็คือสุกด้วยไอน้ำเนาะ บ่ได้สุกด้วยอันต้ม บ่ได้สุกด้วยปิ้งเนาะ เฮาสุกด้วยไอน้ำ นึ่งเอาหั่นแหละ เอามา เฮาก็สิมาเตรียมหมัก ถ้าว่าอยากให้มันแซ่บนะพี่น้องเนาะ ก็ต้องหมักข้ามคืนแม่นบ่ปลา หมักใส่ตู้เย็นไว้ ก็คือแบบย้านพี่น้องบ่เห็นบรรยากาศตอนหมักนะ ก็เลยเอาหมักสดๆใหม่ๆนี่แหละ ก็ได้คือกัน มา อันดับแรกเฮาตำหัวสิงไคใส่เลย หนาวคือเก่าเนาะพี่น้อง ครกกะเก่า อันหม้อกะอันเก่า อันกะซามกะเซิมอันเก่าเบิดพี่น้องเอ้ย คนเฮ็ดกะคนเก่า แนวเก่าๆที่เฮาเคยเฮ็ดนั่นล่ะ หม่องเฮ็ดกะหม่องเก่า ก็จะฟ้าวเบื่อกันเด้อล่ะ หม่องเก่าก็ได้ ใส่หัวสิงไคหลายเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งบ่คาว หอมพร้อม ปลาตัวเดียวนี่แหละ นึ่งใส่ผัก แล้วก็เฮ็ดแจ่วบัดนี้ แซ่บ บ่มีแดดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ครึ้มเนาะ ใส่บักเผ็ดนำ หอมแดงบ่มีเฮาก็บ่ใส่เด้อ หอมแดงเบิด ได้ใส่แต่แนวมันมีมันเหลือนี่ล่ะ ใดบ่มีก็บ่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ เอา โอ้ ตำบัดนี้ แล้วล่ะ ตักใส่ปลาเฮาเลย เอา คือเฮาก็จะบ่ใส่หยังหลายเด้อ ใส่แต่รสดีนี่แหละ บ่ปรุงหยังหลาย เพราะเฮาจะมาเฮ็ดแจ่วกินกับอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะ เอา เอานัวๆ เลย แค่นี้แหละ พอ ไผถนัดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น เครื่องปรุงก็บ่ได้หลายหยังมากมายดอก หมักปลาซื่อๆ เอา วางไว้จักหน่อยให้เพิ่นเข้าเนื้อเข้าเกลือ เฮาก็สิมาเด็ดผักถ่าจักหน่อย นี่พี่น้อง ผักเฮาที่นึ่งใส่กะคือผักกะหล่ำ แล้วก็ผักกาด อันเหลือบ่งกิน <laughs> เหี่ยนๆ กับยอดอันดอกหมากอึ แล้วก็ผักอีตู่เด้อ ขาดบ่ได้ มา เฮามาเด็ดผักแล้วจั่งสิเอาผักไปล้าง เด็ดผักไว้นึ่งใส่ปลานะพี่น้อง ดอกหมากอึนี่กะเอาอันเกสรเพิ่นออกทางในนะพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อมันมีบ้งมีหยังเนาะอยู่ทางใน บางคนก็ เพิ่นก็อาจจะบ่ออก สาวลาวเอาออกเด้อ โอ้ย อย่าลืม ลืม ลืม นี่ พี่น้องเห็นบ่ สาวลาวเปลี่ยนเวทีใหม่ <laughs> เห็นอยู่บ่นี่ ได้เวทีใหม่เด้อ อย่าลืมสังเกตกันเด้อล่ะ สาวลาวก็ลืม เปลี่ยนเวทีใหม่ บางคนเพิ่นก็สังเกตว่าอันสาวลาวปูสาดปิ้นบ่ <laughs> สาวลาวก็บ่จักนะว่าปิ้นหรือบ่ปิ้นก็บ่ฮู้เนาะ ก็ปูไปบ่ได้เบิ่งอะนะ เพิ่นก็สังเกตคักเด้ จนเห็นฮอดอันเวทีปิ้น <laughs> ก็สังเกตปานนั้นแหละ ก็ยังว่าขี้แมงวันอยู่ปากก็ยังเห็น ก็บ่สังเกตส่ำใดก็ปานนั้นพู้นแหละ ความสังเกตนั้น สังเกตเก่งขนาด <laughs> นี่แหละ บางคนเพิ่นก็ว่าคลิปที่สาวลาวลงไปว่าสาวลาวที่ว่าย่างบ่ได้นะ เพิ่นว่าสาวลาวเป็นโปลิโอบ่ หรือว่าจั่งใด แม่นบ่ เป็นซาง เออ โปลิโอว่าซั่น เป็นซาง แล้วก็เพิ่นว่านางบ่ได้กินยาแก้ซางบ่ ก็คือตอนยังน้อยก็คือสาวลาวเว้าแหละพี่น้อง มันบ่มีโฮงหมอ แล้วก็บ่มียูกมียาคือปัจจุบันเนาะ ก็ที่สาวลาวเว้า แล้วก็เกิดตามธรรมชาติ แล้วก็ถ้าว่ายังก็เลี้ยง ตายก็ถิ่ม ก็คือเว้าแบบนั้นเลย ก็คือแต่ก่อนน่ะเป็นแนวนั้น ก็คือบ่ได้กิน ก็คือสาวลาวว่า ก็คือบ่ได้กินนะ สาวลาวก็บ่ได้ฉีดยาวัคซีนอิหยังเลยหั้นนะ มันก็ เพราะว่าสาวลาวก็เป็นคน 7 เดือนเนาะ มันก็สิแข็งแรงคือคนเต็ม 9 เดือน มันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่ เฮาก็ป่วยตั้งแต่เกิดมา แล้วก็บวกกับว่าผีเฮ็ดให้หรือว่าจั่งใด สาวลาวก็บ่ฮู้ เพิ่นว่าได้ แม่เพิ่นว่าผีเฮ็ดให้ ไปปลุกเฮือนใส่หยังก็คุ้มผีอิหยังละ ประมาณนั้นแหละ แม่เพิ่นว่านะ แล้วก็สาวลาว ถ้าว่ายาแก้ซางคนสมัยก่อนเนาะ สาวลาวเห็นแม่เพิ่นเอามาให้น้องกินก็คือเอากับแก้นะพี่น้อง เอากับแก้มาแล้วก็มาเฮ็ดส้ม เอาแต่ซี้นเพิ่นนะมาเฮ็ดส้ม ฟักเฮ็ดส้ม โอ้ย จะเป็นควัน เอามาเฮ็ดส้มแล้วก็เอามาให้เด็กน้อยกิน โอ้ย ควันแท้ เว้าเนี่ยก็ได้ ตาบอดบ่ <laughs> ควันอยู่ตาบอด นั่นแหละ เอามาเฮ็ดส้ม เคยได้ยินอยู่บ่พี่น้อง สาวลาวเห็นแม่เพิ่นเอามาให้ แบบว่าประมาณจ่อมเด็กน้อย แบบว่าถ้าเพิ่นตกเฮือนนะกะตกบ่ถึงดินประมาณนี้แหละ เพิ่นว่ามันจะ มือเด็กน้อยมันจะเหนียว แต่ความเชื่อเพิ่นเนาะ เพิ่นว่ามือจะเหนียวคือมือกับแก้ว่าซั่น <laughs> แล้วก็แก้ซางได้ว่าซั่น ถ้าว่าเอากับแก้มาเฮ็ดส้มนะ มันก็แก้ซางได้ แล้วก็จ่อมพร้อม แล้วก็บ่ให้ตกถึงดิน ถ้าว่าตกเฮือน มันก็จะมีฮั้วมีฮาวนะ ถ้าว่าตกเฮือน เฮือนคนสมัยก่อนก็คือแบบเป็นไม้หั้นนะ แล้วก็เฮือนสูงแม่นบ่ แล้วก็ตก แต่ว่าถ้าเราเห็นน้องชายแล้วตกเฮือนแล้ว มันจะห้อยอยู่นำพนักพิงนะ ก็คือระเบียง มันจะห้อยตะแล่นตะแล่น <laughs> เด็กน้อยเด้ สาวลาวเห็น แบบว่าบ่ตกถึงดิน ก็คือจักเป็นความบังเอิญหรือว่าเป็นเพราะกินกับแก้ สาวลาวก็บ่ฮู้อันนี้ สาวลาวเห็นเด็กน้อยตกเฮือนนะ จะตกบ่ถึงพื้น ส่วนหลายได้ที่สาวลาวเห็นนะ จะห้อยอยู่หม่องใดหม่องหนึ่ง ถ้าว่าเด็กน้อยตกเฮือนนะ แบบว่าประมาณเขาเจ้าเอากับแก้ให้กินแล้วมันจะมือเหนียวตีนเหนียวติบ่ ตกบ่ถึงพื้นแล้วก็มันจะห้อยอยู่หม่องใดหม่องหนึ่งนะ ประมาณนั้นนะ ก็ความเชื่อไผมันเนาะ เฮาก็ว่ากันบ่ได้ แต่สาวลาวเห็นแม่เฮ็ดจั่งซั้นว่า ก็คือสมัยก่อนบ่มียาแก้ซางให้กิน แล้วคือว่าหั้นละ ก็คือเอากับแก้แบบแก้ซางอิหยังประมาณนั้นแหละ เราก็บ่ฮู้รายละเอียดพอปานใดดอก ก็คือเว้าตามแม่เพิ่นเว้าให้ฟัง แล้วก็คือตามเฮาเห็นเนาะ เอา พี่น้องเอาผักมาล้าง ลงไปเบิดเลย แล้วก็เว้าเรื่องส่างต่อเนาะพี่น้อง แต่ว่าคนสมัยก่อนนะเพิ่นเอิ้นอันส่างเนาะ ถ้าว่าสาวลาวว่าคนสมัยนี้เขาเจ้าต้องเอิ้นแบบว่าโรคขาดสารอาหารเนาะ แบบประมาณนั้น แบบว่าคนสมัยก่อนเนาะ เพิ่นก็จะทุกข์ยาก แต่กินพวกอาหารนี่บ่เพียงพอ แบบว่าก็คือแม่เพิ่นท้อง เพิ่นหยัง เพิ่นก็เฮ็ดเวียกหนัก แล้วก็กินอาหารนี่ก็แบบว่ากินอาหารมันก็คือกินผักกินแจ่ว กินหญ้า <laughs> กินหยูกกินหญ้าไป แบบว่าบ่ได้กินซี้นกินไขคือปัจจุบันน่ะนะพี่น้อง ก็คือแม่เพิ่นท้อง เพิ่นก็บ่มีหยังบำรุงคือคนสมัยนี้แม่นบ่ ก็คือบ่ได้มีกินนมกินหยังแม่นบ่ คนท้องเพิ่นต้องกินแบบนั้น ก็คือคนสมัยก่อนก็อยู่ตามมีตามเกิด มีหยังก็กินไป แบบว่าประมาณนั้นแหละ ลูกออกมาก็เลยแบบ คือแบบจะเป็นคล้ายๆ โรคขาดสารอาหาร ก็คือเพิ่นเอิ้นส่างนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้คือความเข้าใจของสาวลาวเด้ ที่สาวลาวเว้า แบบว่าคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นหั้นนะ ก็คือโรคส่างนี่ ก็คือแบบบ่ได้มีหยูกมียาฉีด บ่ได้มีหยูกมียากินคือคุมื้อนี่แหละ คนสมัยก่อนก็คือสาวลาวเว้าแหละ ก็อยู่แบบบ้านนอกเนาะ ก็โฮงหมอก็ไกล เงินคำก็บ่มี แม่นบ่ ก็ประมาณนั้นแหละที่สาวลาวเว้า คือยานี่บ่ได้ฉีด บ่ต้องเว้าถึงเลย <laughs> ยาเด็กนอกเด็กน้อยนะ บ่มีดอก พี่น้อง เอาผักอันรองก้นหวดก่อน สิเอาปลาใส่เด้อ คือเอาอันผักอีตู่ยัดใส่ท้องเพิ่นก่อน จั่งบ่คาว คาวเดียวเบิด <laughs> นี่เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ นึ่งแบบนี้ล่ะพี่น้อง มันจั่งได้อันธรรมชาติเฮาเนาะ บ่ได้มีซึงมีหยังคือเพิ่นน่ะ เอาแบบนี้ล่ะ มันจั่งได้หยังก็บรรยากาศธรรมชาติ เป็นแบบบ้านๆ สมัยก่อน กับเพิ่นได้ไล่ไปที่แท้เพิ่นบ่มีซึง <laughs> แนวกินนี่ก็คือแบบ เห็นแต่ผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นมักกินแบบนี้ เป็นแนวกินอันสุขภาพเบาะเพิ่นเอิ้นน่ะ ก็แนวกินเทวดาบ่ <laughs> สุกอันย้อนไอน้ำนี่ เฮาก็ใส่ไปเลยผักนะ ปกปลาไปเลยพี่น้อง ประมาณนี้แหละ ผักหลายๆ เฮ็ดตำแจ่วกับบัดนี้ คักแฮง มา เฮาก็จะมาค้างเลย หม้อเฮาก็ฟดละ นี่ ลงไป ฝาหม้อง่วมบัดนี้ นึ่งไปพุ้นละเนาะ จนปลาผักเฮาสุกพุ้นละเนาะ จั่งปลาสุกจั่งสิมาตำแจ่ว มาเล่าถึงตอนสมัยยังน้อยพี่น้อง ตอนอันพู้นแหละ <laughs> แม่พาไปขายติบข้าวอยู่อันข้ามทางอำเภอบุ่งค้าบ่พี่น้อง เออ บุ่งค้า แถวๆ อันบุ่งค้าเพิ่นก็สิใกล้กับอันแถวบึงกาฬละมั้ง ก็บ่ได้ใกล้กันปานใดดอกพี่น้อง สาวลาวเคยไปตอนยังน้อยเนาะ แม่เพิ่นพาไปขายติบข้าวอยู่แถวบุ่งค้า แล้วก็อันส่งค้าพร้อมค้าเฮ็ดติบข้าวอะนะ แล้วก็พวกหนูแห้ง พวกผักหวาน พวกหยัง เอาไปตอนยังน้อยนั้น ม่วนหลาย แบบบ่อยากไปฮอดโรงเรียน แม่พาไปจนติดใจแล้ว แม่ไปขายเครื่องยามใดบ่ไปฮอดโรงเรียน แล่นนำก้นแม่นะ ก็คือไปตอนนั้นยังน้อยๆ เนาะ ตอนสาวลาวยังน้อยนั่น น้อยๆ แข้งขาน้อยๆ <laughs> คือผีกองกอย น้อยๆ แล้วคนไทยเขาเห็นเนาะ สาวลาวข้ามไปก็ เขาเจ้าเห็น เขาเจ้าก็อีตนนะ เฮาเด็กน้อยไปนำแม่ ย่างนำก้นแม่ แม่ก็ซุกล้อนะ ย่างตามซอยตามหยังเข้าไปแต่ละซอยบ้านนะ ก็คือเอาค้าไปขายเพิ่นก็ เพราะว่าแต่ก่อนนะ บุ่งค้าเพิ่นจะสานติบข้าวเป็นค้า เพิ่นก็เลยเอิ้นอันอำเภอบุ่งค้าบ่ สาวลาวก็บ่เข้าใจ เพราะว่าเป็นอำเภอบุ่งค้า แล้วก็เขาเจ้าเอาค้านะสานติบข้าว สาวลาวที่ไปก็ส่วนมากก็เป็นคนลาวแหละเอามาให้เขาเจ้านะ เป็นเขาอีแม่นี่แหละ แต่ก่อนนะเพิ่นก็ตัดค้าไปให้เขา ย่างตามซอยไป เขาอีตนเขาก็เอาเสื้อผ้าให้ เอาขนม เอาเกิบ เอาหยังให้นะ ตอนยังน้อยนี่ก็แบบว่า อันเฮา อันที่ว่าสาวลาวไป สาวลาวก็บ่ได้รู้สึกว่าสาวลาวลำบากเด้ ม่วนเสย แบบว่าคนอื่นเห็นเฮาเขาพอดีตนบัดนี้ สาวลาวบ่ได้รู้สึกว่าเป็นปมเจ้าของนะ ม่วนน่ะ นั้นได้ไปเห็นเฮือนผู้หั้นผู้นี้ เพราะว่าสมัยก่อนเฮือนเจ้าของก็น้อยๆ เป็นอันฝากระแตอ้อมเป็นเฮือนไม้เนาะ มาเห็นเฮือนเขาแล้วเป็นเฮือนปูนเฮือนหยัง เฮือนหลังใหญ่หลังหยัง เฮาก็เห็น เฮาก็ตื่นเต้น เด็กน้อยน่ะ มันบ้านนอกมาเห็น เขาเจ้าก็อีตน เอาเสื้อผ้า หอบเสื้อผ้าลูกเต้าเขาให้ แล้วก็เป็นพวกละหมากรากไม้ เป็นของกินเขาให้ก็ม่วนแหละ บ่อยากไปโรงเรียน เห็นแม่ไปนี่ไห้นำ อยากไป แล้วก็นั่นแหละ ที่ว่าเล่าอันตำรวจเพิ่นอันไล่ซื้อติบข้าว แล้วพากันแล่น สองแม่ลูกแล่น <laughs> แล่น แล่น ว่าเพิ่นไล่ซื้อติบข้าว คิดว่าเพิ่นไล่จับหั้นแหละ ที่สาวลาวเคยเล่าไปแล้ว แบบว่าเนาะ อันเว้าให้อันคนใหม่ที่เพิ่นเข้ามา เพิ่นอาจจะบ่ได้ฟังที่สาวลาวเว้าแต่ก่อนค่ะ ตำรวจเพิ่นมา มาถาม เพิ่นว่าสิซื้อติบข้าว แล้วเห็นอันสาวลาวกับแม่น่ะซุกล้อ แล้วเห็น เหลียวเห็นบัดนี้ แล่นนะแม่ อีหล่า <laughs> แม่พาแล่น แล่น ซุกล้อแล่น ตำรวจก็ อัน อย่าแล่น หยุด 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 จังซี่นะ ว้าย ก็แฮ่งหยุด ก็แฮ่งแล่น แต่ว่าเห็นตำรวจเนาะ ย้านเด้ เพราะว่าอันย้านเขาจับว่าเฮาขายเครื่องอันนี้นะพี่น้อง เฮาก็เป็นคนลาว เฮาก็ย้านหั้นนะ หยุด หยุด เพิ่นก็ขี่รถจักรไล่ สาวลาวกับแม่ก็แค่ซุกล้อแล่น เพิ่นก็ไล่ทันแหละเนาะ เพิ่นขี่รถจักรเนาะ เฮาละแล่นซื่อๆ เจ้าสิอันแล่นเฮ็ดหยัง หวย แล่นตั๊ว เจ้าสิจับข้อย ว่าซั่น ข้อยบ่ได้จับ ข้อยสิซื้อติบข้าว ว่าซั่น โอ้ย เจ้านี่ก็ได้ เฮ็ดให้ข้อยแล่นตั้งโดนตั้งเมื่อย อันนั่นแหละที่ไปที่มาตำรวจไล่จับ อันไล่ซื้อติบข้าว บ่แม่นไล่จับ ก็เข้าใจว่าเพิ่นสิจับเนาะ เฮาก็ย้านนะ แล่นอย่างเดียว ก็คือนั่นแหละ แต่ก็บ่แม่นปมด้อยอิหยังของเฮา บ่ได้ว่าความลำบากเนาะพี่น้อง ก็คือมาเว้าให้ฟังว่ามันม่วนเนาะ ชีวิตตอนยังน้อยก็คือ แบบเคยไปแบบนั้นกับแม่ แม่เพิ่นก็พาไปแบบนั้น เขาเห็นก็เพิ่นอีตนเฮา บัดนี้เฮาเพิ่นบ่ได้ว่ามันอันเฮาลำบากใด ก็จั่งซั้นแหละ พี่น้องเอ้ย ปลาผักของก็สุกเบิดละ เปื่อยเบิดละ บ่แม่นว่าสุก เปื่อย <laughs> มาปรุงเฮาบัดนี้ เฮาสิมาตำแจ่ว ปรุงก่อนเด้อ ไว้นี่ ห่วย <laughs> หม้อดำแล้วมาจับหูเจ้าของ หูกะดำนำ โกะกงโก้ยปานผู้เฒ่า เฒ่าแล้วก็ได้ <laughs> ปานผู้เฒ่า บ่ปานได้จั่งใด แนวเฒ่าแล้ว <laughs> ก็จะว่ากันไหม เฒ่าก็ได้ บูลลี่เจ้าของ <laughs> เอา ปิ้งหมากเล่นกับอันกระเทียมหมากเผ็ดเด้อพี่น้อง สาวลาวสิตำแจ่วหมากเล่น หมากเล่นหรือว่ามะเขือเทศนั่นเอง อันแจ่วหมากเล่นสมัยยังน้อยนี่ก็มักแท้ใด ตอนยังน้อยนี่ แซ่บหลาย ญาดกันกิน จ้ำแบบว่าอันหมากเล่นกับปิ้ง อันกับบางหมากก็บ่ค่อยสุกนะ จ้ำเปิ้นไปเปิ้นมาเที่ยวไปเที่ยวมา ก็แซ่บ ตอนยังน้อยกินหยังก็แซ่บนะพี่น้องเนาะ อันแนวบ้านๆ แนวแนวใดก็แซ่บเบิดอะนะ คือว่าล่ะ มันอันหยังก็ มันทุกข์ยากลำบาก <laughs> กินหยังก็ว่าแซ่บไปเบิด คุมื้อนี้ อันใด แบบว่า อันใดบ่เคยกินมันก็ยังแซ่บคือเก่าหั้นแหละ มันบ่แม่นว่าแต่ตอนยังน้อย แต่ตอนยังน้อยคือว่าแซ่บแฮงกว่านี้หั้นนะ เอ้ย ยามหนาวแล้ว แจ่วหมากเล่น หมากเผ็ดสุกแล้วพี่น้อง นึ้งปลากับแจ่วหมากเล่นนี่สุดยอดละ เป็นเมนูที่แบบผู้เฒ่าเพิ่นเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นใดล่ะ สาวลาวก็เฒ่าละ <laughs> ก็เลยมักกิน สาวลาวคนหนึ่งแหละมักกินนึ้งปลานะ เจ้าของก็เฒ่าแล้ว ยอมรับเลยว่าเฒ่าแล้ว บ่แม่นเด็กน้อยละ ฮ้อน ก็เลยมักกินแบบนี้ล่ะ มักกินแนวกินเทวดา <laughs> ปิ้งไปสักครู่ แล้วพี่น้อง เฮาก็จี่หมากเล่นสุกแล้วก็หมากเผ็ดเฮาสุกแล้ว มา เฮาก็มาตำแจ่วกันเด้อบัดนี้เด้อ ทำการแสดงนะบัดนี้ นี่ เอาลงไป กระเทียม หมากเผ็ด ก็ใส่ผักหอมนำ ผักหอมป้อมกับอันนี้ ผักหอมบั่ว หอมป้อม หิวข้าวเด้ <laughs> เฮ็ดกินโดนโพด เอาแป้งนัวเฮามาตำบัดนี้ เหงือกออกเด้ หมากเผ็ดสิฟงเข้าตา หม่องอื่นมันก็บ่ฟงนะพี่น้อง มันฟงแต่เข้าตานี่ แม่นแท้เด้ อันกับตา จักมันเป็นหยังใด หลายเทื่อแล้วสาวลาวนะ ตำยามใดฟงเข้าตาอยู่เรื่อย เพราะว่าอัน เว้าเรื่องหมากเผ็ดฟงเข้าตาพี่น้อง แต่ว่ามันฟงเข้าทางอันซ้ายกะเอาน้ำล้างตีนทางขวา ถ้าว่ามันฟงเข้าขวากะน้ำล้างตีนทางซ้าย พี่น้องลองเบิ่งเด้อ ถ้าบ่เชื่อสาวลาวนะ มันหลังจากมันแสบอยู่ดีๆนะ มันจะเซาแสบไป อัน ค่อยๆเซาแสบไป พี่น้องลองเบิ่งเด้อ แต่ว่าที่จริงสาวลาวก็บ่เชื่อ แต่ว่าอันนี้นะ แม่เพิ่นบอกมา สาวลาวก็บ่เชื่อว่ามันแม่นอีหลีบ่ แต่ว่าสาวลาวถืกหมากเผ็ดเข้าตายามใด สาวลาวลองเฮ็ดเบิ่งนะ รู้สึกว่ามันดีขึ้นอีหลี แต่ว่าอันก็คือเชื่อไผเชื่อมันเนาะ อันนี้นะ สาวลาวลองหลายเทื่อแล้ว อันนี้นะ แบบว่า ลองเบิ่งหั้นนะ อยากให้ทุกคนลองเบิ่งว่าสิแม่นความสาวลาวเว้าบ่ แต่สาวลาวนะเคยเฮ็ดหลายเทื่อแล้ว ถ้าเข้าข้างซ้ายก็เอาน้ำล้างตีนข้างขวา เข้าข้างขวาน้ำล้างตีนข้างซ้าย สลับกันนะพี่น้อง สลับข้างกัน สาวลาวลองหลายเทื่อ เพราะว่าหมากเผ็ดเข้าตาหลายเทื่อ เฮ็ดคือแม่เว้านะ รู้สึกดีขึ้นอีหลี บ่เชื่อลองเบิ่งเด้อพี่น้อง สาวลาวก็ยังงึดอยู่ว่า หึ มันเป็นไปได้จั่งใด แค่เอาน้ำล้างตีนซื่อๆ มันแก้เคล็ดหยังบางอย่างบ่ สาวลาวก็บ่ฮู้อันนี้นะ พี่น้องลองเบิ่งเด้อ <laughs> ลองเบิ่งเด้อ ลองหมากเผ็ดเข้าตาเจ้าของ <laughs> อันเพิ่นก็สิว่า เจ้าก็บอกให้ลอง <laughs> บอกให้ลองกับเอาหมากเผ็ดอันเข้าตาเจ้าของกับอึดแนวบอก <laughs> อึดแนวบอกให้ลอง แบบว่า อันบางเทื่อหมากเผ็ดเข้าตาหั้นนะ แล้วลองเบิ่ง แบบว่าบ่ได้ลองเอาหมากเผ็ดยัดเข้าตาเจ้าของใด แค่ว่าบางเทื่อถ้าหมากเผ็ดเข้าตาแล้วลองเฮ็ดเบิ่งที่สาวลาวเว้านะ ถ้าว่าบ่เชื่อก็บ่ว่ากันเนาะ แต่สาวลาวนะก็ยังงึดแฮงว่าเฮ็ดมันดีขึ้นอีหลี บ่แม่นว่าเว้าอันมั่วไปเด้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแนวกินดุแม่นบ่พี่น้อง หมากเผ็ดนี่มันฟงเข้าตาสาวลาวหลายเทื่อละ ฟงเข้าทางซ้ายก็ไปล้างตีนทางขวา ดีขึ้นแบบทันตาเห็นเลยได้พี่น้อง อันนี้นะ สาวลาวก็ยังบ่อยากเชื่อเท่าคู่มื้อนี่ ลองหลายเทื่อละ พี่น้องก็ถ้าว่าหมากเผ็ดเข้าตาก็ลองเบิ่งที่สาวลาวว่า บ่แม่นว่าตำแล้วเอาตาไปตรงแล้วหมากเผ็ดฟงได้ บ่แม่นได้ แค่ว่าบางเทื่อหมากเผ็ดเข้าตาก็ลองเบิ่งอะนะ แบบว่า อันสาวลาวได้ยินแม่เพิ่นบอกมาจั่งซี้ แต่ว่าเฮ็ดมันก็ดีขึ้นอีหลี แต่ว่าบ่ฮู้ว่าพี่น้องแต่ละคนน่ะเคยได้ยินบ่นะ คำนี้นะ เคยเฮ็ดมันก็ดีขึ้นอีหลีนี่ ฮ้อน ปอกออกก่อนเด้อพี่น้อง หมากเล่นนี่ เปลือกเพิ่นทางนอกนะ เวลาเฮาตำมันจั่งง่าย มันหยาบเด้เปลือกมัน เฮาก็ลอกออกแบบนี้ ใช้มือแหละพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย บ่มีอันถุงมือ <laughs> มีอันแม่ผู้หนึ่งเนาะ เพิ่นนั้นคอมเมนต์มา นางเอ้ย <laughs> เอาที่อยู่มาแน่ เดี๋ยวแม่สิส่งอันถุงมือให้ เพิ่นว่า บ่เป็นหยังดอกแม่ ขอบคุณหลายๆ อันสาวลาวก็ลืมแบบบ่ใส่ถุงมือกับอัน บางเทื่อก็ลืมซื้อเนาะ ซื้ออยู่บ้านก็พอมีอยู่ ก็บ่ให้ยากเพิ่นละ เพราะว่าอยู่ลาวกับไทยมันไกลกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เว้าเรื่องถุงมือเนาะพี่น้อง ก็มีกับอันมีอ้ายชายเพิ่นผู้หนึ่งพร้อม เพิ่นว่าขอที่อยู่สิส่งอันมาให้ จักเพิ่นอยู่ไส อยู่เมืองนอกหรือจั่งใดเนาะ กับแม่เพิ่นนั่นแหละ ก็บ่เป็นหยังเนาะ บ่อยากรบกวน ก็เพราะว่ามันส่งยากพี่น้องเอ้ย สาวลาวอยู่ไกล อยู่ประเทศลาว มันก็ส่งน่ะมันต้องหลายต่อ แล้วก็เสียเงินหลาย บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง สาวลาวก็ซื้อได้อยู่นำบ้านก็พอมีอยู่ แต่บางเทื่อสาวลาวก็ลืมซื้อมา ก็ขอโทษขออภัย แล้วก็บ่อยากรบกวนเพิ่น ก็ขอขอบคุณในเพิ่นอันเพิ่นอยากเอาให้เนาะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณหลายๆ ก็แค่แบบว่ามาเบิ่งสาวลาว แล้วก็กดอันคอมเมนต์มาคุยกัน แล้วก็สาวลาวก็ดีใจแล้วนะ บ่จำเป็นต้องส่งมาให้ดอก สาวลาวก็ฮู้จักอยู่ เพิ่นหวังดี เพิ่นก็อยากให้หั้นแหละ บ่เป็นหยังเนาะ มันยาก นั่นแหละ ก็แค่มาเบิ่งให้กำลังใจกันก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย เอา ตำหมากเล่นเฮา โอ้ย แจ่วหมากเล่น นึ้งปลา หมดเมี่ยงมัน แนวกินผู้เฒ่าคักๆ แหละอันนี้ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินนำสาวลาว สาวลาวบ่ได้ว่าไผเด้อเฒ่านะ สาวลาวว่าเจ้าของเด้ <laughs> อย่าว่า บ่ได้ว่าไผเด้อ หมากเล่นเฮาก็ได้ ตำให้มันมุ่นก่อน มันสิฟงเข้าตา สิได้ล้างตีนอีหลีเด้ เอาน้ำล้างตีนคือว่าละ ก็ความเชื่อไผมันเนาะพี่น้องเนาะ ห้ามกันบ่ได้ แต่สาวลาวเฮ็ดมันก็รู้สึกมันดีขึ้นอีหลีอะนะ ก็เลยอยากมาเว้าให้ฟังซั่นดอกว่า โอ้ย หมากเล่นก็ได้ ตำยาก ปลึดไปปลึดมา ตอนไปจ้ำมันก็จะเป็นอันนี้แหละ ปลึดไปปลึดมา มันยากจ้าอะไร จับมบเลย ในตอนยังน้อยอีหลีเด้อพี่น้อง เฮ้ย จับยากจับซา จับมบเลยอันนั้นนะ จบ บ่ได้กินจ้อยแน่ เบิ่งหน้ากันเอา มันมีสามสี่เอื้อยน้องเด้อพี่น้อง กินนำกัน เอ้า อีนี่ว่าซั่น บ่ได้กินจ้อย ใส่ปลาแดก เฮาจะใส่สองสูตรเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาแซ่บแท้เด้ แจ่วนี่ก็ได้ นี่ นี่เป็นกระปุกปลาแดกข้อยนะ เบิ่งเอาโลด อย่าย้านกันแล้วกัน ใส่ตัวดิบกับตัวสุกก็คืออิหยัง มันจั่งเพิ่มความหอมเนาะ ตัวดิบ เอาใส่ตัวมันนำจักตัวหนึ่ง น้ำลายแตก คุยมะม่วงนะพี่น้องเนาะ ปุกปลาแดกบักใหญ่ อุ่นใจแล้วข้อยนะ มีปุกปลาแดกปานนี้นะ เอ้ย แจ่วหมากเล่น ซิม แซ่บ คักๆ เอาเลยพี่น้อง ตักบัดนี้ เอา แจ่วเฮาเต็มถ้วยแท้ๆ เบ้อ นี่ แล้วล่ะพี่น้อง นี่ นึ้งปลาแจ่วหมากเล่น โอ้ย แมงวันก็ยากนะ มา ตรวจสอบก่อน มันสิเบื่ออยู่ <laughs> แผนก QC เนาะ ต้องตรวจสอบก่อน ซิมให้พี่น้องเบิ่งหั้นนะ เพิ่นสิว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์ ปานนี้ก็เฮ็ดคอนเทนต์อยู่บ่เดี๋ยวนี้ <laughs> หิวข้าวบ่นี่ บ่เฮ็ดคอนเทนต์นำไผแล้วข้อยได้กินอีหลีนี่แล้ว มา คุยแจ่วบัดนี้ พุ้น แซ่บปานนี้ บ่เฮ็ดคอนเทนต์นำไผละ หิวข้าว ดอกมะอึ คักขนาดพี่น้อง แจ่วนี่นะ เบิ่งตอนปลาแดกดู โพดโพ แจ่วเต็มถ้วย เอาละ ซิมให้พี่น้องเบิ่งว่าตกลงกินได้บ่เบื่อ <laughs> โอ้ย ผมกันละ เอาล่ะพี่น้อง ขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสาวลาวเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวลาว แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้สาวลาวก็ขอตัวลาไปก่อน ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี